แล้วก็มาสู่ฉากสำคัญนะครับ นั่นคือฉากที่มยองกีนะครับจะโยนลูกของตัวเองนะ ซึ่งถ้าเป็นฝั่งที่คิดว่าทิ้งลูกแน่ๆนะครับก็คงมองว่ามยองกีเนี่ยแม่งเลวมากเลวโดยสันดานหรืออะไรแบบนี้นะครับและคิดว่าทิ้งจริงแน่ๆนะครับแต่ถ้าทุกคนมองในมุมกลับกันนะครับก็คือมยองกีเนี่ยเหลี่ยมกีฮุนเพื่อที่จะฆ่ากีฮุนทิ้ง และหลังจากนั้นก็กดเริ่มเกมแล้วก็ฆ่าตัวตายเพื่อให้ลูกของตัวเองรอดล่ะครับ เรื่องราวมันจะกลับตาลปัตรหรือเปล่าครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันชักนำให้มยองกีอ่ะดูเป็นคนที่โหดร้ายแบบนั้นนะครับ แม้แต่คำพูดของ VIP ก็ตามนะครับ มันก็ชักจูงให้เราคิดว่ามยองกีเนี่ยต้องเลือกที่จะโยนลูกทิ้งแน่ๆ แต่เราไม่ได้มองในมุมกลับกันซะก่อนนะครับว่าจริงๆ นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในแผนของมยองกี แต่สุดท้ายแล้วเป็นไงครับ สุดท้ายแล้วมยองกีนะครับก็ร่วงนะ แต่ก่อนที่เขาจะร่วงเนี่ยเขาก็ทำแววตาน่าสงสารพร้อมกับกอดชุดสูทของกีฮุนด้วยนะครับ ซึ่งนั่นเป็นแววตาที่กลัวความตาย หรือว่ากลัวว่ากีฮุนจะทิ้งลูกของเขาลง Sky Squid Game กันแน่ครับ